ครับจะพามาชมรถนะครับ นี่ นี่ตัด ตัดแฮน เฮ็ดเป็นช่วงสั้นครับ ก็มันเป็นโค้ง โค้งของ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นี่เป็นระบบคลัตช์คล้ายๆรถยนต์ นี่ครับ สายพาน นี่ก็ ดึงยังสี่ก็หยุดครับ นี่อันนี้ก็ปล่อยปล่อยยังสี่ก็แล่น นี่คันเลี้ยวก็ซ้ายขวา นี่ซ้ายขวาเป็นคันเร่ง คันเร่งนี่เขา เร่งเอาตาม นั่นเขาเลยครับ นี่ เวิ้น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 เขาก็เร่งไปตาม นี่คันเลี้ยวช่วงมันที่มาประมาณนี้ครับ คันเลี้ยวก็ที่ขี่มา ก็คือกันแหละหางยาวแหละแต่ว่านี่ตัดเป็นช่วงสั้น เป็นซ้ายขวา มันจะคล่องตัวครับจังหวะเลี้ยวในช่วงปามนั่นสิ เห็นปะเพราะปามมันมัน จากนั้นไปนี่เก้าเมตรเนี่ย เก้าเมตรแต่ว่าคันช่วงยาวมันก็เลี้ยวบ่บ่ได้ มันมันเลี้ยวได้แต่มันช้าจังซี่ครับ นี่ก็สิมี โค้งนี่มันสิมีแนวตึงสายพาน แนวตึงสายพานไว้มันมันฟรีถิ่มมันเลย แต่ว่าโค้งอื่นมันมันใส่สายพานเตะเด้อันนี้ลูกลูกเตะตัวนี้มันอยู่อยู่ซื่อ ใส่ระบบคลัตช์ ตัวนี้แทน เพราะว่าระบบคลัตช์ตัวนี้คือรถคือคล้ายๆของรถยนต์นะครับ เพราะว่า สมมติว่านั่นเขาก็ ดึง ดึงปั๊บ บางทีก็หยุดแล้ว มานี่ก็เป็นเบรก เบรกเบรกหน้า ปล่อยก็แล่นคือยัง คลัตช์เปียบนี่ครับ นี่ครับระบบ ง่ายเก๋ เป็นโค้ง เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับเนี่ย ถ้าผู้ใดอยากดัดแปลงใส่ก็ได้ครับ